สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้า มื้อนี้แม่อันดาขอนำเสนอเมนู หมกหน่อไม้ ใส่หมูสามชั้น ใส่กะทิ ใส่ปลาร้านัวๆ ใส่ใบบักกูด แล้วก็ผักอีตู่หอมๆ เฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เฮาสิใช้ก็สิมี หมูสามชั้น บักพริกสด หอมแดง กระเทียม ใบนางลักหรือว่าผักอีตู่ ใบบักกูด หน่อไม้ น้ำยานาง น้ำปลา น้ำปลาร้า ผงชูรส คนอร์หมู ข้าวเบือ ปลาร้าบด แล้วก็กะทิกล่องเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั้นแม่อันดาก็สิเอาวัตถุดิบที่เฮาเตรียมไว้ทุกสิ่งทุกอย่างไปล้างน้ำให้มันสะอาด หลังจากนั้นเฮาก็สิมาหั่นเนื้อหมูเตรียมไว้ สำหรับเนื้อหมูที่เฮาสิใช้ในมื้อนี้นั้น แม่อันดาก็สิใช้เป็นหมูสามชั้น เฮาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณครึ่งโล สำหรับการหั่นของเฮานั้นแม่อันดาก็สิบ่ได้หั่นชิ้นใหญ่หลายเนาะค่ะ เฮาก็สิหั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆประมาณนี้เลยเนาะจ้า เสร็จแล้วเฮาก็สิมาเด็ดใบนางลักหรือว่าผักอีตู่เตรียมไว้ สำหรับปริมาณของผักอีตู่ที่เฮาสิใช้ในมื้อนี้นั้น แม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณสองมัด ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาข้าวเบือที่เฮาหม่าไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในครก หลังจากนั้นเฮาก็สิตำให้มันพอแหลก สำหรับปริมาณของข้าวเบือในมื้อนี้แม่อันดาก็สิใช้ทั้งเบิดประมาณสองกำมือ เฮาก็อยากให้หมกหน่อไม้ของเฮามันเหนียวเนาะค่ะพี่น้อง แม่อันดาก็เลยสิใช้หลายแหน่ หลังจากนั้นเฮาก็สิตักใส่ถ้วยแยกออกไว้ เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิเอาบักพริกสด ตำด้วยหอมแดงกับกระเทียมใส่ลงไปในครก หลังจากนั้นเฮาก็สิตำให้มันพอแหลก พอแต่ว่าเฮาเริ่มตำหอมแดงกับกระเทียมของเฮาแหลกได้ที่แล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิใส่คนอร์หมูลงไปประมาณก้อนหนึ่ง หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่ข้าวเบือที่เฮาตำไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วเฮาก็สิตำโคเล่โคเล่ให้ส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากัน พอแต่ว่าส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาหน่อไม้ที่เฮาต้มไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำยานางประมาณครึ่งขวดน้อย หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่กะทิกล่องลงไปประมาณกล่องหนึ่ง ต่อไปเฮาก็สิเอาพริกแกงที่เฮาตำไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา เสร็จแล้วเฮาก็สิใส่น้ำปลาร้าลงไปประมาณ 1 ทัพพี แล้วก็ตามด้วยปลาร้าบด 1 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่ผงชูรสลงไปประมาณ 2 ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำล้างครกจักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วเฮาก็สิเอาหมูสามชั้นที่เฮาหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยใบบักกูด หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่ใบนางลักหรือว่าผักอีตู่ที่เฮาเด็ดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วเฮาก็สิคลุกเคล้าส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน แล้วต่อไปเฮาก็สิมาห่อกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนในการห่อของแม่อันดานั้น แม่อันดาก็สิใส่ใบตองสองใบต่อห่อหมกห่อหนึ่ง การห่อของเฮานั้นแม่อันดาก็สิสลับส่วนหัวกับส่วนหางของใบตอง การที่ว่าเฮาสลับส่วนหัวกับส่วนหางของใบตองนั้น มันก็จะเฮ็ดให้ใบตองของเฮาบ่แตก บัดยามที่ว่าเฮาห่อมันก็จะได้ห่อง่าย ในส่วนของใบตองนี่ ก่อนที่ว่าแม่อันดาสิเอามาห่อนั้น เฮาก็สิเอาไปตากแดดจนว่าใบตองของเฮามันเหี่ยวมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ หลังจากที่ว่าเฮาสลับส่วนหัวกับส่วนหางของใบตองเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิตักห่อหมกใส่ลงไปประมาณทัพพีกว่าๆ เสร็จแล้วเฮาก็สิพับสิห่อให้มันเรียบร้อย พอแต่ว่าเฮาพับเฮาห่อเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิใช้ไม้จิ้มฟันในการกัด สำหรับการห่อห่อหมกของเฮานั้น คันแม่นว่าเฮาอยากให้ห่อหมกของเฮามันสวยงาม เบิ่งเรียบร้อยคักกว่านี้ เฮาก็สามารถเฮ็ดแบบนี้ก็ได้เนาะจ้า นี่ค่ะ หลังจากที่ว่าแม่อันดาใส่ห่อหมกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิพับประมาณนี้เลยเนาะค่ะ หลังจากที่ว่าเฮาพับเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิใส่ใบตองซ้อนข้างล่างอีกชิ้นหนึ่ง หลังจากนั้นเฮาจั่งค่อยเอาไม้จิ้มฟันกัดประมาณนี้เลยเนาะค่ะ หลังจากที่เฮาเฮ็ดห่อหมกของเฮาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิเอาไปนึ่ง สำหรับการนึ่งของเฮานั้น แม่อันดาก็สินึ่งถิ่มไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง เป็นจั่งใดแหน่คะพี่น้อง วิธีการเฮ็ดห่อหมกของแม่อันดาเป็นตาเฮ็ดง่ายบ่คะ เอาล่ะค่ะ สำหรับคลิปมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ